วางสองอันนับตูเบรกขวาพี่มีเควายกันนะ
เบรกตาย
เป็นอะเฮ้ยสามสองพี่ อีเชีย กล้องไหนปีให้ ดูกล้องอีให้อยู่ หินตาย ได้เมนนะ
เมนเมนเมน
โอบี
ปั่นไปดาบรอ
ไม่กลับมาอยู่บันไดเมนอยู่แล้วเนี่ย ต้องถามแยก ไดเมนอยู่
โอ้พี่มาเดียวสวยไปดิตัวนึงพี่รักจะเข้า
ไม่เอาไม่เอา อยู่อยู่กองตัวนึงพี่รีบโดนโดน
รีเซ็ตตายแล้วดิมรีเซ็ตตายแล้ว
กองกองบนซ้ายกองซ้าย โคเต้นเข้าขวาพี่นะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคนเล่นเจ็บมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่พี่นี่พูดก่อนพี่ต้องลำสักอย่าง
What's your problem?
โคตรแถมไอ้ควาย
ไม่
อ้าว
แล้วก็ปีเตอร์ตัวนึงตัวปิงสี่
ห้องน้ำตายมัก
ไปมา ผมดีนายแพนได้นะพี่ผมอยู่ใต้ดิน
เฮ้ย
พยายามพยายามพยายามเก็บแค่น่ะ
ไปยาวตายไปยาวตาย
เกตัวนึงเกตัวนึงเกตัวนึงพี่
พี่ผมผมดีนายแพนได้ด้านล่าง
เฮียไหล
เหลืองเหลืองเหลือง
บอมดอกซีโอนู่น
ขึ้นเหลืองไประวังขึ้นเหลืองไประวังขึ้นเหลืองไป
ตัวท้ายนี่ว่ะ
ก็เหลืองกูเห็นเหมือนขาใครขึ้นไปนั่นไง
สวยพี่ทิพย์โอ้
โห
มันหาย
ตัดดีตัดดีตัดดี
แม่งเบรกเป็นเลย ไปต่อ
ยังห้อยอยู่เปล่าวะ
ไม่รู้พี่ ต้องไปให้ช่วยกันปิงไอ้ช่วยกันปิงคน
แพนไมค์ตัว
ดีวะ
ปังยากยากยาก
ปัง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 
เข้าฟี
เข้าฟีไปเข้าฟีไปเข้าฟีไป
หลังรถดำตัวนึงหลังรถดำตัวนึง
อ้าวยังไม่มีใครเข้าเลยว่ะ
ฟอตายฟอตายฟอตาย
เอาบอลไว้ ไม่มีคนคอนนะมา แต่ระวังฝั่งเปียโนนะโทฟี่เคลียร์
ใครตายใครตาย
เวียดนามพี่ดิม
เปียโนเคลียร์โทฟี่เคลียร์นะ
ออกเวมาออกเวมาละ
ห้องเล็กเป็นโนพี่ห้องเล็กเป็นโน
ออกมาออกมาออกมาตรงบอมเปียโน
เฮ้ยหลายไซส์เลย
อยู่หลังบอมเลย
ตายตายตาย
นี่มาสี่ข้างบนหัวนะพี่
เออ ตายตาย
มาพี่ยิงนะ
พี่คนหัวกูอ่ะ
มอนตี้ยังอยู่ล็อบบี้อยู่เลยมอนตี้อ่ะ
เฮ้ยสามตัวลงลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซิร์ฟเวอร์ตัวนึงอ่ะเซิร์ฟเวอร์ตัวนึงฟีตัวนึงไอ้เหี้ยลง
เฮ้ย
ฟีฟีสองตัวเลย
ลงมาน้องลงมาน้อง
ไปแล้ว
มันเพจไหล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ยว่าตลกว่ะ
กูหิวจัดเลยเนี่ยเฮ้ยหยอกเล่น
แผนไหนเนี่ย มิวมิวอยู่นี่ ล่างล่างเลยพี่ ข้างเลย
เออผมผมเห็นแล้วพี่พี่บ้านผมดู โดดแล้ว เจอแพนนะพี่ เฮ้ยหลังน้ำหลังน้ำตัวไหนหลังน้ำไปนะไปตัวยาว
หลังโต๊ะ
โต๊ะยังอยู่นะพี่ติดตึงอยู่
ไปพี่ทราบอะไรพี่ทราบจะขึ้น
เดี๋ยวไปเอาให้ไอ้พิซซ่า
อยู่บันไดแล้วนะพี่ดิม
เออพี่ตีบันได
โอเคจะตู้น้ำอยู่
ไปแล้ว
ไอ้เกมเข้า
เดวิซ่าไม่เจอแล้วว่ะ
ไดวิต้าขึ้นมาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไอ้เหี้ยอะไรพิซซ่า
เอาไปเลย
เข้าแล้วก็ตัวตัวยาว แล้วก็แล้วหลังห้องน้ำหลังน้ำมันปิ้งเดินไปเดินไปตัวยาว
กูวิ่งวนตูด อ้าวเห็นกูได้ไงวะ
เฮ้ยล้มหนึ่งสวย
จอด
ไม่ไม่ไม่เขาทาเล็ก
โอ้ยเห็นหวยเราระเบียง
ระเบียงยังไม่
ซ้ายระเบียงซ้ายระเบียง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมไม่ตาย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
วันหนึ่งวันหนึ่งไอ้เหี้ยมัน
ตอนนี้แน่นอนอ่ะ
ต่อไปหน้าล็อบบี้จะเข้าล็อบบี้จะเข้าล็อบบี้
มีตัวซ้ายประตูเจ็บมาก
ล้มแล้วมั้งไง
สามสิบ
ไม่ใช่นี่หว่าพี่เอ้ย
โอ้ย
ไดเมตายหนึ่ง
แล้วก็สไนห้อยอยู่
โดนแปด
เฮ้ยไดเมเหมือนจะขึ้นมาอีกว่ะ
ที่มาตายเข้าไปตัวมิติ้งมิติ้งเข้า อยู่ตรงหลังบอมบอมบีอ่ะพี่ล่าสุด
แล้วหลัง
กูตาย
เราบอมบีตาย
สวยเหลือบักเหลือบัก
ไดเมให้อยู่
ว่าว่าไอ้เหี้ยนี่เจ็บ
กล้องสแควร์หน่อยดิ
ดูอยู่พี่ดูอยู่ ไม่มีกล้องเมนล่างแล้วเนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกกู
เหมือนฟอนเด็กแล้วว่ะ
กูดูกล้องแฟร์พี่
พี่ดูกล้องเมนล่างอยู่เมนล่างเคลียร์
ดูมันมาหน้าเล็บอยู่พี่
เฮ้ยมันวิ่งอยู่เลย
หน้าข้างล่าง
ล็อบบี้ล็อบบี้
สวย
กูให้คมจัดอะไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
โอ้ย เฮีย เมื่อกี้กูเสือกวิ่งตรงนั้นพอดี
เฮ้ยหน้าต่างเขียวตัว
ไป มีเวลาแล้วต่างเขียวเอาแม่งเลยเฮีย
เข็มมรณะ
ยังอยู่หน้าต่างอยู่เลย
อย่านะตายนะ
ขวาขวาจอตัว
หน้าต่างเขียวยังอยู่เลย
ไอ้เหี้ย
เกมโดน
ปั้นให้พี่ยิงป่ะ พี่ยิงทิ้งป่ะปั้น
เฮียโดนว่ะ
ทางเขียวโดดเข้านะฮีวา
โดดเข้าเหรอพี่
ลองลอง
ยังไม่เข้าปั้นไม่ใช่ดูอยู่
มันมีคนอยู่บนรูปคนหนึ่งอ่ะน้อง
ดูสะพานใหม่ได้ปะวะ
ดูได้ดินดูได้
หน้าเขียวตายตัวพี่
ฮีวาตายแล้วไปต่อทีไปต่อ
สะพานใหม่ตัวหนึ่ง
อุ้ยขวายังอยู่เลย
เฮ้ย
ลูกสองด้วย
พี่ดูมันเข้าอยู่พี่ดูมันเข้าอยู่
พานใหม่ตาย
ขวาขวาเจาะขวาเจาะ
ผมพี่
ขวาอินขวาอิน
ยังไม่เข้าปั้นยังไม่เข้า
ปิดยัง
ไปแล้วเอาบันไดกลางเลยไปเอาบันไดกลางเลยไปเลยไปเลยเนี่ย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ปั้นพี่ถือให้เปล่า
ไปบันไดกลาง
ตายวะ
อ้าวตายแล้ว
ขนาดอะไร
ไม่เล่นกับผมทั้งเกมอ่ะพี่ แล้วรอติ๊กอยู่
มีอีกมีอีกมี
โอ้ยยิงไม่โดนหัวเข้าตายไปแล้วพี่ไอ้ตรงแมสเซนลุมอะ
ตรงไหน ตายแล้ว What the fuck
สองตัวสองตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
พี่ดิบได้พี่ดิบได้
โอ้ยทำไม
ไหวพี่
ไนช็อตไนช็อตวินเนเบิล
เอ้ยโซเฟียเจ็บโซเฟียเจ็บอยู่ฝั่งนู้นสองตัวเลยตรงผมตายอ่ะ ห้องอมบอทุกคำอ่ะ
ร้อยแตก
โซเฟียเจ็บมากโซเฟียที่ถอดโซเฟียถอดอุ้ยนั่นโซเฟียเจ็บโซเฟียเจ็บ
อุ้ย How you do? How you do?
วิลเลเบิร์วิลเลเบิร์ cancel เหรอ
พุ่งเฝาเฝาเฝาเฉิงเฉิงช้ามาเล่นไฟได้กับผมดีผมจะเล่นดาบผมจะฝึก
cancel ทำไมวะ มันแคมป์ออสอะมัน ไม่รู้อะมัน มันชอบดักกันอะ
โห
แล้วผมแบบยังเบื่อแบบ
มันไม่ค่อยเดินอะ
แบบแม่งยิงแต่กับ scav อะเหมือนผม เล่น offline raid อะ แล้วแบบจุดฟาร์ม high loot แม่งไม่มีใครฟาร์มเลย นั่นแหละผมก็เลยแบบเล่นญี่ปุ่นหน่อยเว้ย เกมก็เป็นอย่างหนัวญี่ปุ่น
โอ้
ถามกูต้องคุยอะไรวะเนี่ย
คุยจันมาเฮียอะไรวะ
อ้าวผมเองพี่
อ๋อ
เขาเหยาพี่เขาเหยา
อ๋อ
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยคนสิคอม